สบายดีสบายดี FC ทุกๆคนเนาะว่าสิเป็นทางใกล้ทางไกลฝั่งลาวฝั่งไทยกะอรุณสวัสดิ์สบายดีทุกๆคนเด้อเนาะ วันนี้ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวจำพรคือเก่าทางช่องบ่าวจำพรบ้านนาของเฮานี่แหละเนาะพี่น้อง บ่าวจำพรกะสิมาขอบคุณ 4,100 กว่าซับเนาะก็ขอบบุญขอบคุณทุกๆคนหลายๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจ กดติดตามกดถึกใจให้บ่าวจำพรเนาะกดแชร์กดไลค์ก็ดีบ่าวจำพรกะขอขอบบุญขอบคุณทุกๆคนเนาะบ่าวจำพรก็ขออวยพรให้ทุกๆคนพบพ้อแต่ความเจริญรุ่งเรืองและหั่งดีมีสุขเนาะบ่ว่าสิเป็นทางเงินคำกำแก้วและความอยู่ดีมีแฮงจะเจริญรุ่งเรืองทุกๆคน FC ของบ่าวจำพรนั่นแหละที่เข้ามาให้เบิ่งให้ติดตามบ่าวจำพรก็ขอบบุญขอบคุณทุกๆคนเด้อก็ขอให้ทุกๆคนพบพ้อแต่ความเจริญรุ่งเรืองนั่นแหละเนาะมื้อนี้บ่าวจำพรก็สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งแนวแปลกๆนะพี่น้องบ่าวจำพรเอามาแต่พุ่นแหละเอามาแต่ป่าพู้นไปเมื่อวานนี่แหละเห็นเนาะก็บ่ได้อยู่ต่ำปานใดได้10กว่าเมตรผู้มันอยู่ประมาณ มันอยู่10กว่าเมตรบ่าวจำพรก็ปีนขึ้นไปเอามาเนาะเพราะว่าเห็นมันแปลกตาแปลกใจดี เพราะว่าแต่เกิดมาก็บ่เคยเห็นจักเทื่อแปลกคักแปลกแน่เลยพี่น้องไปเบิ่งนำกันเลยเนาะ ว่าสิเป็น มันเป็นง่าไม้แต่ว่ามันแปลก สบายดีอรุณสวัสดิ์ทุกๆคนอีกเทื่อหนึ่งเด้อเนาะ โอ้ซาบิวเพิ่นกำลังเฮ็ดภารกิจประจำวันเพิ่น ภารกิจประจำวันของซาบิวเนาะ ตื่นมาเพิ่นกะ เกลือเป็ดเกลือไก่เพิ่น
สบายดีพี่น้อง
งัวกะเพิ่นสิมานอนให้ไก่ตอดงัวกะเด้
ลั่งมาอะไรงัวก็ได้
เวลาโหยเข้าแล้วงัวมันก็สิหลั่งมา ก็ขอบบุญขอบคุณอีกเทื่อหนึ่งหั้นแหละแต่ละท่านเนาะที่คอยให้กำลังใจบ่าวจำพร จนมาฮอด 4,000 กว่าซับเนาะก็ภูมิใจหลายน้อง แต่ว่าหมู่คู่ก็ไปไกลหลายคนแหละแต่ว่าของเฮาได้น้อยเฮาก็ภูมิใจเนาะ เป็ดไก่เพิ่นกำลังกินข้าวบรรยากาศก็ออกครึ้มๆ คือฝนสิตก บรรยากาศในมื้อนี้ ท้องฟ้าครึ้มๆตกในกว่าเนาะข้าวก็ตายแห้งเบิดเลย ข้าวตายแห้งเบิดเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าตั้งแต่เฮาดำฝนยังบ่ได้ตกใส่จักเทื่อ ก็สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งอันที่ว่าไว้เลยเนาะ ก็บ่ได้แม่นหยังดอกมันเป็นง่าไม้หั้นแหละแต่ว่ามัน บ่เคยเห็นนั่นแหละพี่น้อง มันพรเองก็บ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะ นี่พี่น้อง เป็นง่าไม้ที่แปลกประหลาดปาดประแหลกเนาะบ่เคยเห็นจักเทื่อนะจำพรก็ดี ช่างอีกอันนี้ฮะ <laughs> อยากกินนมแล้วนี่อยากกินนมแล้วนี่คู่เพิ่นก็มาเลยฮะดิ เพิ่นอยากกินนมแล้วนี่ เพิ่นอยากกินนมพี่น้อง เพิ่นอยากกินนม <laughs> เพิ่นอยากกินนม ครบมือตึงได้เว้ย นี่ง่าไม้ บ่เฉพาะก็บ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะ ห้ายกว่าคนผูกเอาแต่ว่ามันอยู่สูงสูงใน10กว่าเมตร พูดแล้วอยู่ปลายบ่จะพรบืนเอาเมื่อวาน ก็บ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะจักว่าเป็น หักไม้หักยา เป็นของที่แปลกประหลาด โอ้ยอย่าสอแล้วนะเฮ้ย สองคนน้อยๆนี่ก็สอคัก นี่ มันพันกันจากห้อมนี่ พันกันออกมานี่ มานี่หนึ่งหอบ พันแต่ตัวนี้ เกี่ยวมานี่สองหอบ มันพันแต่ตัวนี้เกี่ยวออกมา นี่เป็นสามหอบสามหอบพี่น้อง สามหอบเนาะมันเกี่ยวมันพันกัน เจ้าก็เป็นของดีเลยพี่น้องเนาะ ผู้ใดเป็นครูบาอาจารย์กะ คอมเมนต์มาให้ความคิดเห็นกับบ่าวจำพรเนี่ยเด้อเนาะ เพราะว่าตั้งแต่เกิดมาก็บ่เคยพบเคยพ้อ เป็นของที่แปลกอะไร เป็นง่าไม้ ง่าไม้กะคันว่าอยู่ต่ำยังว่าคนพันตอนมันอ่อนพันตอนมันอ่อนก็บ่น่าสิได้ปานนี้เนาะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นคือเขาเจ้ามัดเชือกนี่แหละ มันก็แปลกหูแปลกตาดีเลยพี่น้อง ผู้ใดให้ความสนใจบ่จำพรคือสิขายให้เด้อพี่น้อง <laughs> ผู้ที่เป็นครูบาอาจารย์เพิ่นอาจสิรู้เนาะว่า เอาไปเฮ็ดหยังเนาะ แต่บ่จำพรก็บ่รู้ว่ามันคือเป็นแบบซี้เนาะ ก็บ่เคยพบเคยพ้อได้เนาะ คือเป็นแบบซี้ก็เป็น ก็บ่ค่อยเห็นจักเทื่อหาก็สิเห็นมื้อนี้แหละ มื้อวานนี่แหละที่เอามาน่ะเนาะ อันนี้สิเป็นกิ่งตายเพิ่นกิ่งตายเพิ่นก็ป่งออกมาในบ่อนนี้แหละ บ่อนที่มันพันกันคืองูนี่ ก็งามไปอย่างหนึ่งนะพี่น้อง เราจะพรสิจับขึ้นให้เบิ่งเนาะ ตัวต้นของมันนี่ลวดลายของมันเห็นบ่พี่น้อง แปลกดีเนาะ มันพันกัน3รอบนี่ แม่ก็นอนอยู่ผูกก็มี มันพันกัน3รอบ 3รอบมันพันกัน มันจะพ่อเขาบ่เคยเห็นจักเถื่อเป็นแบบนี้เนาะ ผู้ใดให้ความสนใจก็ติดต่อมาหาประจำพรได้เด้อเนาะ เพราะว่าก็บ่เคยเห็นจักเถื่อเป็นมาง่าไม้เป็นแบบซี่เนาะ พันกันคักอหลีอันนี้ แปลกพี่น้อง ผู้ แปลกคัก คือว่า พี่น้องแต่ละคนเคยฮู้เคยเห็นแบบนี้จะบ่เนาะ ก็สิบ่แปลกดอกถ้าเคยเห็นถ้าบ่เคยเห็นคือจำพรนี่ก็แปลกเด้ เพราะว่า อยู่ตั้งแต่น้อยจนใหญ่บ่เคยเห็นแบบสีจักเถื่อเนาะ นี่คักอหลีได้พี่น้อง นี่ มันพันกัน นี่ คืองูนี่เนาะ ไปพอแล้วพี่น้องเบิ่งส่ำนี้ก็ดีเนาะ หลังจากที่พาพี่พาน้องเบิ่งไม้ประหลาดปาดประแหลกแล้วก็สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งหมักลำไยเนาะ ลำไยของเฮาก็ใกล้สิได้ที่ได้ทางใกล้สิได้กินแล้วได้นี่ ปีนี้บ่ได้ซื้อหมักลำไยกินแล้วพี่น้อง หมากดกดกเนาะ ปลูกมาไอ้พ่อปลูกมา19ปีแล้ว18ปีปีที่18จังได้หมากดนอหลีดนอหลีจังได้หมากให้กิน ตอนนี้หมากเพิ่นก็ใหญ่เติบใส่นวลใส่นางเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นหมากลำไยของเฮาปลูกแบบธรรมชาติ ปะไว้ธรรมชาติมันออกหมากจึงได้กินมันบ่ออกก็บ่ได้กินเนาะ หมากแล้วก็ดกดกทางนอกทางใน บรรยากาศก็ครึ้มๆนั่นแหละคือฝนสิตกคือว่าพายุเข้าเนาะ พายุเข้าบ่หรือว่าแนวใด หรือว่าหย่อมความกดอากาศต่ำบ่เนาะเข้ามา พายุฤดูร้อน หำหมากลำไยหำข้าวนี่ว่าเนาะพี่น้อง เพราะว่า ข้าวก็ตั้งแต่ดำใส่ฝนยังบ่ตกจักเทื่อ หมากดกอีหลีเดะ เหลือกินพุ่นบ่จักแหละ เอาไปขายเหลือกินกันเนาะ เอาไปขายเลาะบ้าน อันนี้เพี้ยขึ้นเพี้ยขึ้น
แปะ
<laughs> สบิว อยู่ต้นเหงาหมักลำไย เพิ่นสิทำภารกิจแม่อีกเลย <laughs> อานมให้ลูกๆเพิ่น ลูกๆมีหน้ามีสาเพิ่นก็เข้ามาบ้านนะพี่น้องใหญ่เติบแล้วนี่เด้เนาะ
ใหญ่แล้วรถหุ่นแหละ
ใหญ่แล้วมันก็สิยืดห่าง
ไปไปมาไปมาไป
ลูกเพิ่นก็ดิ
นั่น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 
<laughs> สิชนกันเลย <laughs> โอ้เพิ่นสิแล่นมาหา ตากล้องพูนไปนำแม่จ้ะผู้
เพิ่นว่าพี่ผู้รักจัวดื้อด้วยซะ
ฮะ
เอาไว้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 
มาก็เห่า
ให้หมากินได้นี่
ไปได้ไหม
ให้ท่านว่ากินได้ดิ
ไปได้ไหมไปกินนมฮะ
ไว้ไว้ไว้
เด็กเด็กเด็กเอา
บัดตอนเอิญบัดโทรมา
กินนมเลยพี่น้อง มาก็กระจ่อใช่
หยุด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 
เอาญาติกันเลย
พี่ของโตพี่อะ มามีนากับปีศาเห่าเลยพี่น้อง
ผู้ละขวดตะกี้ขวดเดียวเดียวเนาะ แล้วก็ญาติกันกิน
มันญาติมาหน่อยสองโตนะ
แล้วก็ มันย่านมันบ่อิ่มตัวหนึ่งได้กินตัวหนึ่งบ่ได้กินก็เลยซื้อซองขวด มาชงเป็น นมไผนมมัน ขวดไผขวดพอดีกินแล้วก็พอดีแกงหาง <laughs> หางเพิ่นพี่น้อง พอดีกินแล้วเพิ่นก็แกงหางเล็กๆๆๆเนาะ
หมอนี่บ่แกงหมอน้อย
สบิวเลี้ยงตั้งแต่แม่เพิ่นตายปะแต่ยังน้อยๆพุ่นแหละจนใหญ่เลย ใหญ่แล้วนะพี่น้องซุมื้อนี้
กินหลายพี่น้องเอ้ย แน่แน่แน่ ผู้ข้าวได้สิเบิดก่อนแล้วค่ะพี่น้อง
นั่นตัวเจาะหูมันปึ้งตัวนี้
เฮ้เบิดแล้วเบิดแล้วชิมมาญาติตัวดำกินแล้วเนาะ
เอาเลยเนาะพี่น้องสำหรับคลิปที่พาพี่พาน้องเบิ่งแนวแปลกๆแล้วก็ขอบคุณ 4,000 ซับเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็ขอบบุญขอบคุณอีกเทื่อหนึ่งเด้อแต่ละคนที่คอยให้กำลังใจจนมาฮอด 4,000 ซับ บ่าวจำพรก็ดีใจหลายเพราะว่าบ่าวจำพรก็บ่ได้ลงคลิปช่วงหนึ่งแล้วก็มาลงช่วงที่2เนาะจังได้ฮอด 4,000 ซับก็ขอบบุญขอบคุณทุกๆคนที่ เข้ามาติดตามให้กำลังใจให้แหละ เอาเลยพี่น้องสำหรับคลิปที่พาพี่พาน้องเบิ่งแนวแปลกๆแล้วก็ขอบคุณ
เบิดแล้ว
4,000 ซับบ่าวจำพรก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้เนาะฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้บ่าวจำพร ตลอดไปในเด้อขอบพระคุณทุกๆท่านเนาะ
สบายดี
นมกระเบิดพอดีเลย